สวัสดีครับ Bearzeed cooking show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่วันนี้มากับเมนูสุดฮิตข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับแต่ว่ากะเพราหมูสับของผมเนี่ยจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับว่าใส่หอมตอนไหนเนี่ยอร่อยสำหรับบ้านผมนะอันนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการลวกหมูบดก่อนนะครับผมก็จะใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่หมูบดลงไปนะครับทำการลวกจนกว่าหมูจะสุกนะครับ แล้วผมก็ไม่ลืมที่จะใส่ผงปรุงรสลงไปเพื่อเพิ่มความมีรสชาติให้กับหมูบดด้วยนะครับ นี่เราก็รอต้มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูเนี่ยจะสุกนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ และเมื่อหมูสุกแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปกรองน้ำออกนะครับ แล้วเราก็เอาไปพักไว้ก่อนจากนั้นหันมาเตรียมเครื่องผัดกะเพรานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเครื่องกะเพราที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับมีหมูสับหอมใหญ่พริกกระเทียมตำใบกระเพราแล้วก็แตงกวาไว้กินคู่ด้วยนะครับ โอเคครับวัตถุดิบหลักๆของเรามีเท่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมนะครับสูตรลดโซเดียม ที่หมีซีดไปหาซื้อมานะครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับจากนั้นเมื่อน้ำมันร้อนก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปตามด้วยพริกกระเทียมตำครับ เราจะใส่หอมใหญ่ลงไปตั้งแต่แรกเลยนะเพราะว่าตัวหอมใหญ่เนี่ย มันจะสุกยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีลักษณะเป็นแข็งๆใช่ไหมเราต้องใช้เวลาในการผัดนิดนึงเราก็ใส่ไปพร้อมๆกับพริกกับกระเทียมเลย อันนี้เมื่อหอมหัวใหญ่นิ่มตัวลงแล้วให้ใส่หมูบดปรุงรสลงไปนะครับ เป็นหมูบดที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้ว ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ โอ้โหจะบอกว่าวันนี้กลิ่นพริกฉุนมากๆเลยครับ บางวันเนี่ยก็ฉุนบางวันก็ไม่ฉุนนะครับงงเหมือนกัน จากนั้นเราให้เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับ เนื้อหมูของเรานะครับมันจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะ โอเคครับตอนนี้เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับจากนั้นให้ใส่น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็ผงปรุงรสลงไปนะอันนี้สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับ และตามด้วยซีอิ๊วหวานนะครับอันนี้หมีซีใช้เป็นซีอิ๊วหวานสูตร1นะครับไปหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตัวซีอิ๊วหวานเนี่ยจะช่วยให้สีของกระเพราเนี่ยสวยนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับกระเพราของเราด้วย อันนี้จะเป็นใบกระเพรานะครับใส่เป็นอย่างสุดท้ายเลยทำการผัดคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทำการปิดเตาได้เลยครับเพื่อนๆแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะเตรียมข้าวสวยนะครับคว่ำใส่จานสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดไข่ดาวกันนะครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ทำการปิดฝานะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคในการทอดไข่ดาวของ Bearzeed ไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ตะหลิวเนี่ยกลับไปกลับมาหรือกวักน้ำมันขึ้นไปด้วยนะครับ ก็คือใช้วิธีการปิดฝาใช้ไฟกลางๆนะครับ ทอดไปเรื่อยๆ นี่ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นไข่แดงสุกนะครับ แล้วก็ขอบไข่ดาวเนี่ยขอบไข่ขาวข้างนอกเนี่ยจะแบบสีน้ำตาลกรอบๆน่ากินนะครับ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักผัดกะเพราหมูสับของเราใส่ลงไปข้างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวใส่หอมใหญ่นะครับ นี่เหมือนหลุดมาจากฟู้ดคอร์ทดังๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed cooking show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ